สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel หนอนน้อย สตูดิโอด้วยนะครับสำหรับเนื้อหาของคลิปในวันนี้นะฮะจะเป็นการสรุปเนื้อหาของภาพยนตร์เรื่อง Fast and Furious หก เร็วแรงทะลุนรก หก นะครับเหมือนเดิมนะฮะก่อนที่เราเนี่ยจะเข้าไปชมเนื้อหาของคลิปนี้กันนะช่วยกันกดไลค์กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้กับช่องของเรานะฮะเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยเนาะโอเคครับถ้าเราพร้อมแล้วเนี่ยเราก็มาเข้าเนื้อหาของคลิปกันเลยดีกว่า โดยเริ่มเรื่องนะฮะเปิดมาที่พี่ดอมินิกแล้วก็พี่โอคอนเนอร์ของเรานะฮะที่ดูเหมือนว่าพี่แกทั้งคู่เนี่ยกำลังแข่งรถกันอยู่แต่ปลายทางนั้นนะก็คือโรงพยาบาลบนหมู่เกาะแคนารีในประเทศสเปนซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้นะพี่โอคอนเนอร์ของเราเนี่ยจะได้เป็นพ่อคนแล้วเพราะว่ามีอานะฮะเธอเนี่ยกำลังคลอดลูกแล้วนั่นเองและภาพนะฮะก็ตัดไปที่พี่ฮอปที่ตอนนี้เนี่ยเหมือนพี่แกเนี่ยกำลังหัวหมุนอยู่กับภารกิจใหม่อยู่จากสถานการณ์นะฮะในตอนนั้นนะก็ได้มีขบวนรถสรรพาวุธของทหารรัสเซียถูกโจมตีจากแก๊งซิ่งรถที่มีฝีมือมากซึ่งเป้าหมายของพวกเขานั้นนะฮะก็คือการขโมยชิ้นส่วนดาวเทียมเพื่อที่ไปใช้ทำอะไรบางอย่างและในตอนนั้นเนี่ยพี่ฮอปนะเขานั้นก็มีคู่หูคนใหม่แล้วเพราะว่าเจเอเลน่าเนี่ยตอนนี้เธอนั้นอยู่กับพี่ดอมินิกเธอเนี่ยมีชื่อว่าไลลี่ฮิกส์จากเหตุการณ์นี้นะฮะพี่ฮอปนั้นเนี่ยได้สันนิษฐานว่าฝีมือระดับนี้เนี่ยมีอยู่แค่แก๊งเดียวในโลกเท่านั้นและพวกเขานะก็สามารถจับพรรคพวกของแก๊งนี้มาได้หนึ่งคนก่อนที่จะได้นำตัวนะฮะไปสอบสวนและมันเนี่ยทำให้เราเห็นนะครับว่าโอ้โหหัวใสมาเชียวในตอนแรกเนี่ยใครเห็นก็คิดว่าเป็นพี่ดอมินิกซะอีกแต่ไม่ใช่นะเขานั้นเนี่ยคือสมาชิกคนหนึ่งของโอเว่นชออดีตหน่วยรบอังกฤษก่อนที่พี่ฮอปนะเขาเนี่ยจะซ้อมผู้ต้องหาคนนี้ซะน่วมและได้รู้ว่าโอเว่นชอนะฮะตอนนี้เนี่ยเขาอยู่ที่ลอนดอนก่อนที่เขานั้นเนี่ยจะเดินทางมาขอความช่วยเหลือจากพี่ดอมที่สเปนในตอนนี้นะพี่ดอมเขานั้นมาอาศัยอยู่ที่นี่กับเอเลนาพี่ฮอปที่มาถึงนะฮะได้ยื่นซองเอกสารอะไรบางอย่างให้กับพี่ดอมซึ่งในซองนั้นเนี่ยมันมีรูปของเลตตี้แฟนสาวของเขาที่ตายไปในฟาสภาคที่สี่พี่ฮอปเนี่ยได้บอกว่ารูปนี้นะถ่ายเมื่ออาทิตย์ก่อนในใจตอนนี้พี่ดอมเขานั้นนะไม่เชื่อสายตาของตัวเองและจะขอลุยภารกิจนี้กับพี่ฮอปเพื่อที่จะดูให้แน่ใจว่าคนในรูปเนี่ยคือเลตตี้จริงๆแต่พี่ฮอปที่บอกว่าพวกที่จะไปลุยนั้นนะฮะมีฝีมือที่เก่งมากถ้าไม่จนตรอกจริงๆเนี่ยก็คงจะไม่มาขอให้พี่ดอมช่วยและเขานั้นเนี่ยก็ต้องการทีมของพี่ดอมทั้งทีมก่อนที่พี่ดอมนะฮะจะยอมช่วยและรวมทีมจนครบขาดแต่เพียงริโก้ซันโตสและเทสโก้ริโอซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาทั้งคู่นะฮะน่าจะจัดทัวร์คาสิโนอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งต่อมาจากคำให้การของพี่หัวใสนะฮะที่พี่ฮอปนะฮะใช้กำลังรีดเค้นมาก็ได้รู้ว่าโอเว่นชอเนี่ยตอนนี้เขานั้นกบดานอยู่ที่ลอนดอนโดยเป้าหมายของพวกโอเว่นชอในตอนนี้นะฮะก็คือการประดิษฐ์อุปกรณ์บังตาชนิดหนึ่งมันเนี่ยมีชื่อว่าเทคโนบอมอุปกรณ์บังตาที่มีความสามารถล่มระบบเครือข่ายทางการสื่อสารของทหารทั้งหมดมันจะทำให้ระบบการสื่อสารทั้งหมดนะฮะ cooldown นานได้ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยทีเดียวแน่นอนว่ามันจะต้องส่งผลทำให้เกิดเรื่องที่ไม่ดีแน่นอนเพียงแค่ล่มระบบการสื่อสารเพียงวินาทีเดียวนะทหารเนี่ยอาจจะถูกฆ่าได้ง่ายๆแต่นี่ล่มนานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ต้องคิดกันเลยนะฮะว่าจะสูญเสียมหาศาลขนาดไหนแน่นอนครับว่าถ้าทำสำเร็จเนี่ยคงขายได้เป็นพันล้านและในตอนนี้เนี่ยโอเว่นชอก็ได้ชิ้นส่วนที่ต้องการไปแล้วสองในสามชิ้นเหลือเพียงชิ้นเดียวเท่านั้นนะก็คือชิปควบคุมจรวด ไอ ซี เอ็ม บี ตามที่พี่ฮอปเนี่ยได้กล่าวเอาไว้และในภารกิจนี้นะพวกเขาเนี่ยไม่ได้ทำเพื่อเงินแต่เพื่ออิสรภาพของพวกเขาและพาตัวเลตตี้เนี่ยกลับบ้านพวกเขานั้นนะฮะได้เริ่มภารกิจทันทีโดยการไปรวบตัวโอเว่นชอที่ลอนดอนโดยส่งพี่หัวใสที่จับไปได้ตอนแรกนะฮะเข้าไปยันที่กบดานของโอเว่นชอเพื่อยืนยันตัวตนว่าเป็นโอเว่นชอตัวจริงก่อนที่พวกเขานั้นจะบุกเข้าไปจับกุมแต่ในตอนนั้นเองนะฮะวิทยุตำรวจเนี่ยก็แจ้งว่าบก.ตำรวจสากลเนี่ยถูกบุกก่อนที่พวกเขานะจะรู้ตัวว่าโอเว่นชอเนี่ยต้องการล่อตำรวจมาที่นี่เพื่อให้บก.ตำรวจเนี่ยทางสะดวกก่อนที่พรรคพวกของโอเว่นชอเนี่ยจะบุกเข้าไปและในตอนนั้นเองเนี่ยทุกคนนะฮะก็ได้ตามไปที่บก.ตำรวจทันทีเหลือเพียงพี่ฮอปและพี่ดอมเนี่ยที่คอยรวบตัวโอเว่นชอแต่ในตอนนั้นนะฮะโอเว่นชอเนี่ยก็ได้วางระเบิดและระเบิดที่นั่นก่อนที่เขานั้นเนี่ยจะขับรถหนีออกมาได้ตัดมาที่บก.ตำรวจในตอนนี้เนี่ยพรรคพวกของพี่โอคอนเนอร์ที่ตามมาตรวจสอบบก.ตำรวจสากลอยู่ก็ได้เจอเข้ากับพรรคพวกของโอเว่นชอและทั้งหมดเนี่ยก็ได้ตามมาสมทบก่อนที่จะใช้เวลาไล่ล่ากับพวกของโอเว่นชอกันอยู่สักพักผลสรุปก็คือพวกของโอเว่นชอนะฮะก็ได้หนีไปได้และพี่ดอมเนี่ยก็ได้เจอเข้ากับเลตตี้ที่ตอนนี้นั้นเนี่ยเธอไม่มีที่ ไอ้แมวกูนี่หว่า <coughs> และพี่ดอมนะฮะก็ได้เจอเข้ากับเลตตี้ที่ตอนนี้นะฮะเธอนั้นเนี่ยไม่มีทีท่าที่จะจำเขาได้เลยก่อนที่จะโดนเธอยิงใส่เข้าที่ไหล่ขวาหลังจากที่กลับมาที่ safe house นะฮะพวกเขานั้นเนี่ยก็ได้รู้ว่าที่พวกของโอเว่นชอเนี่ยเข้าไปที่บก.ตำรวจสากลนั้นก็เพื่อที่จะเข้าไปเอาของชิ้นที่สามแต่ของชิ้นนี้นะฮะทางบก.ตำรวจเนี่ยได้ซ่อนเอาไว้ในพื้นที่ ยี่สิบสี่ แห่งแน่นอนว่าต้องใช้เวลาพอสมควรที่จะตรวจสอบว่าหนึ่งใน ยี่สิบสี่ แห่งนั้นนะฮะคือที่ไหนและพวกของพี่ฮอปนะฮะเขาเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่ามันอยู่ที่ไหนก่อนที่พวกเขานั้นเนี่ยจะเริ่มสืบกันต่อโดยการหาคนที่ประกอบรถสายหมอบที่พวกของโอเว่นชอเนี่ยใช้มันเนี่ยเป็นเครื่องยนต์พิเศษที่น้อยมากจะมีคนที่ประกอบมันได้จนพวกเขาเนี่ยสามารถรู้ว่าใครนะฮะเป็นคนประกอบพี่ดอมเนี่ยจึงส่งพี่โรมันพี่ฮานและจีเซลเข้าไปตรวจสอบที่อู่นั้นทันทีพร้อมด้วยไรรี่ฮิกส์และในขณะที่กำลังคุยกับเจ้าของอู่อยู่นะฮะพี่หัวทองเนี่ยเจ้าของอู่ก็ได้แอบโทรหาโอเว่นชอเพื่อให้เขานั้นเนี่ยรู้ว่ามีคนมาตามสืบเรื่องของแกอยู่ก่อนที่พี่โอเว่นชอเนี่ยจะส่งพรรคพวกของเขานะฮะมาถล่มที่อู่นี้จนเละเหตุการณ์ครั้งนี้นะฮะพี่หัวทองเจ้าของอู่เนี่ยแกก็โดนยิงไปด้วยก่อนจะทิ้งเบาะแส ชื่อของบราก้าไว้ให้จีเซลและสิ้นใจไปมันเลยทำให้พวกของเราเนี่ยรู้ว่าจริงๆแล้วโอเว่นชอกับบราก้าเนี่ยทำงานด้วยกันหลายคนอาจจะนึกไม่ออกนะฮะว่าบราก้าเนี่ยคือใครเขาก็คือเจ้าพ่อค้ายาบิ๊กบอสใน Fast ภาคที่สี่นั่นเองใครที่นึกไม่ออกนะฮะก็ลองกลับไปดูสรุปเนื้อหา Fast ภาคที่สี่ในช่องเราได้นะฮะ <laughs> แอบขายแอบขายพี่โอแกเนี่ยก็ได้อาสาเข้าไปตามสืบเรื่องของบราก้าต่อแผนของเขานะฮะก็คือเขานั้นเนี่ยจะเข้าไปถามมันในคุกเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยบราก้าเนี่ยติดคุกอยู่โดยเขาเนี่ยจะใช้ให้สตาร์ซีแอกเพื่อนของเขาที่เป็นตำรวจอยู่เนี่ยพาเขาไปฝากขังแล้วก็มารับเขาเนี่ยในตอนเช้าของอีกวันหนึ่งในวันนั้นนะฮะเขาเนี่ยเกือบโดนพวกของบราก้าเนี่ยฆ่าตายในคุกก่อนที่จะ fight ชนะมาได้นะหลังจากเหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้พวกเขาเนี่ยรู้ว่าบราก้านั้นเนี่ยรู้เรื่องของพี่โอคอนเนอร์ว่าจะส่งเรตตี้เนี่ยมาเป็นสายในเครือข่ายแก๊งค้ายาของเขาจากโอเว่นชอที่ตอนนั้นเนี่ยโอเว่นชอนะเขานั้นเนี่ยมีเส้นสายอยู่ทุกที่ทุกหน่วยงานบราก้าที่รู้เรื่องนี้นะก็ได้สั่งให้มือขวาของเขาเนี่ยตามเก็บเลตตี้ทันทีแต่เลตตี้นะเธอเนี่ยกลับรอดมาได้ก่อนที่โอเว่นชอเนี่ยเขานั้นจะตามไปปิด job ให้กับบราก้าและได้ตามสืบจนรู้ว่าเลตตี้นั้นนะพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเมื่อโอเว่นชอเขาเนี่ยเจอเข้ากับเลตตี้เขาก็ได้รู้นะว่าเรตตี้เนี่ยเธอนั้นสูญเสียความทรงจำและแทนที่เขานะจะฆ่าเธอทิ้งเนี่ยเขาเนี่ยกลับเอาตัวเธอนะฮะกลับมาทำงานให้เขาและพี่โอคอนเนอร์เนี่ยเขาก็ได้รู้นะฮะว่าโอเว่นชอเนี่ยเป็นคนที่เก่งแล้วก็รอบคอบมากไม่มีทางที่จะไล่ตามเขาทันได้เลยเพราะว่าทางเดียวที่เขาจะเข้าถึงตัวโอเว่นชอได้ก็ต่อเมื่อเขานั้นเนี่ยให้เข้าถึงจากคำพูดของบราก้านะฮะต่อมาพี่ดอมนะได้ไปแข่งรถกับเรตตี้และได้สานสัมพันธ์กันนิดหน่อยอย่าคิดลึกนะ <laughs> ไม่ได้ทำอะไรกันก่อนที่โอเว่นชอนะจะออกมาเจอกับพี่ดอมและบอกให้พี่ดอมเนี่ยถอนตัวออกจากภารกิจนี้ซะพี่ดอมเนี่ยแกได้บอกไปนะว่าจะถอนตัวก็ต่อเมื่อให้เรตตี้ถอนตัวด้วยแต่แน่นอนว่าโอเว่นชอเนี่ยก็ไม่ยอมอยู่แล้วและได้วางมือสไนเอาไว้นะหวังที่จะฆ่าพี่ดอมถ้าหากพี่ดอมเนี่ยไม่ยอมถอนตัวแต่พี่ฮอปนะที่ใส่เครื่องติดตามพี่ดอมเอาไว้ก็ได้เอาสไนมาจ่อที่โอเว่นชอหวังที่จะแลกกันมันก็เลยทำให้โอเว่นชอนะยอมกลับไปแต่โดยดีในขณะนั้นนะเท็ดพาร์เกอร์เขานั้นเนี่ยก็ได้ตามดูโอเว่นชออยู่จากกล้องวงจรปิดในเมืองที่พี่ฮอปเนี่ยไปหักมือมาและขอเชื่อมภาพสดจากกล้องทุกตัวในเมืองเอาไว้ขอเล่าหน่อยนะฮะจะบอกว่าทำไมถึงไปหักมือมาซึ่งตอนแรกเนี่ยไอหน่วยงานนี้นะมันเหมือนจะสมรู้ร่วมคิดกับโอเว่นชอเพราะว่าทุกที่ที่ชอไปเนี่ยกล้องวงจรปิดในเมืองนะมันจะใช้งานไม่ได้เลยมันเลยทำให้พี่ฮอปนะแกเนี่ยเข้าไปบอกกับหัวหน้าหน่วยงานนี้ให้ขอเชื่อมกล้องเพื่อดูภาพสดและไม่ให้ทำอะไรกับกล้องในระหว่างที่พวกเขาเนี่ยปฏิบัติงานอยู่ระหว่างที่พูดไปเนี่ยก็บีบมือไปมือพี่แกเนี่ยแดงเป่งจนขึ้นหน้าจากที่พี่เท็ดนะแกเนี่ยได้รู้ว่าพี่โอเว่นชอเนี่ยเขานั้นหายไปในย่านนี้และกล้องเนี่ยก็ไม่เห็นเขาอีกเลยทำให้เขานั้นเนี่ยสันนิษฐานว่าต้องอยู่ที่ใดที่หนึ่งในรัศมีครึ่งไมล์นี้ ไลลี่คู่หูของพี่ฮอปเนี่ยก็ได้ชี้เป้าไปที่ที่หนึ่งที่อยู่ในบริเวณนั้นมันเนี่ยมีทำเลดีและสามารถเข้าออกได้หลายทางเขาทั้งคู่นะฮะจึงลงพื้นที่ตรวจสอบทันทีแต่ก็ต้องแห้วตามเคยครับเพราะว่าพวกของโอเว่นชอเนี่ยเคลื่อนย้ายออกไปแล้วพี่ฮอปเขาเนี่ยสังเกตเห็นสีอะไรบางอย่างที่ตกอยู่ที่พื้นน่าจะเป็นแผ่นสีที่หลุดออกมาจากอะไรสักอย่างเขาเนี่ยจึงเก็บมันกลับมาตรวจสอบและพบว่าสีที่ว่านั้นเนี่ยก็คือสีชนิดพิเศษที่ใช้ในทางการทหารและสีชนิดนี้เนี่ยก็มีรายชื่อฐานทัพในยุโรปเนี่ยที่ใช้สีชนิดนี้อยู่เหมือนกันพี่ฮอปแกเนี่ยจึงให้พี่เท็ดเอาชื่อฐานทัพในยุโรปนั้นเนี่ยมาเทียบกับรายชื่อทั้ง ยี่สิบสี่ แห่งที่เป็นที่เก็บของชิ้นสุดท้ายที่โอเว่นชอเนี่ยกำลังตามสืบอยู่และมันเนี่ยก็ตรงกันอยู่ที่หนึ่งจริงๆสถานที่นั้นนะฮะก็คือฐานทัพนาโต้ประเทศสเปนและในคืนนั้นเนี่ยมันก็ทำให้พวกเขานั้นสามารถจับพรรคพวกของโอเว่นชอได้หนึ่งคนขณะที่เขาเนี่ยกำลังผ่านด่านเข้ามาในฐานทัพนาโต้แน่นอนว่าเขาเนี่ยปิดเรื่องนี้เป็นความลับเพื่อที่จะดักจับตัวโอเว่นชอทันทีที่เขาเนี่ยเข้ามาเอาของชิ้นสุดท้ายแต่ตามมาตรการป้องกันภัยของฐานทัพนะฮะพวกเขานั้นเนี่ยจะต้องย้ายสิ่งของที่ว่านั้นเนี่ยออกจากฐานทัพไปเพื่อไปเก็บไว้ที่ปลอดภัยมันจึงทำให้เป็นไปตามแผนที่โอเว่นชอเนี่ยได้วางเอาไว้ตั้งแต่แรกโดยเขาเนี่ยตั้งใจให้คนนะฮะแทรกซึมเข้าไปในฐานทัพเพื่อจะให้ที่ทางฐานทัพนาโต้นะฮะจับตัวไว้ได้แล้วขนของนั้นเนี่ยออกจากฐานและเขาเนี่ยค่อยดักปล้นเอาจากรถขนของนั้นนั่นเองแน่นอนว่าแผนนี้เนี่ยไม่มีใครรู้ว่าจะโดนตลบหลังแบบนี้แต่พี่โอคอนเนอร์นะฮะแกนั้นเนี่ยนึกถึงคำพูดของบราก้าตอนที่อยู่ในคุกว่าโอเว่นชอเนี่ยจะเข้าถึงตัวเขาได้ก็ต่อเมื่อตัวเขานั้นเนี่ยจะให้เข้าถึงเขาเนี่ยจึงคาดเดาเอาไว้ว่าแผนต่อไปของโอเว่นชอนะฮะก็คือการบุกปล้นรถขนชิปนั่นเองและพวกเขานั้นเนี่ยก็ได้ตามไปไล่ล่าพวกของโอเว่นชอทันทีจากเหตุการณ์นี้นะฮะทำให้พวกของโอเว่นชอนั้นเนี่ยถูกจับและพี่ดอมินิกเนี่ยก็สามารถบินได้ยินไม่ผิดครับบินไปช่วยเหลือเลตตี้ไว้ได้ทันจากตอนที่เลตตี้นั้นเนี่ยพลาดเกือบตกสะพานมันทำให้เลตตี้นั้นเนี่ยประทับใจในตัวพี่ดอมมากและกลับมาเป็นพวกของพี่ดอมทุกคนได้วางแผนเอาไว้ที่จะกลับไปใช้ชีวิตปกติพี่ฮานและจีเซลเขาทั้งคู่นะฮะจะลงหลักปักฐานด้วยกันที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นมันทำให้เราเนี่ยคิดว่าหนังนะจะจบแบบ happy ending แต่หนังเนี่ยแม่งยังเหลือเวลาอีกเกือบชั่วโมงโอ้โหก่อนที่เรานะฮะจะรู้ว่าโอเว่นชอนั้นเนี่ยยังมีแผนสำรองอยู่เขานั้นเนี่ยได้ให้พรรคพวกที่เหลือนะตามไปเก็บมีอาและลูกของพี่โอคอนเนอร์โดยโดยเขาสั่งพรรคพวกของเขาเอาไว้ว่าถ้าหากตัวเขาเนี่ยไม่รอดกลับไปนะให้ฆ่ามีอาและลูกของเธอทิ้งซะซึ่งโอเว่นชอเนี่ยรู้ว่าจุดอ่อนของพี่ดอมินิกโทเลโตเนี่ยก็คือครอบครัวมันจึงเลยเป็นข้อต่อรองที่ให้ตำรวจเนี่ยได้ปล่อยตัวโอเว่นชอและพรรคพวกของเขาเพื่อที่จะแลกกับตัวมีอาแล้วก็ลูกของเธอและพวกเขาเนี่ยต้องจำใจยอมปล่อยตัวโอเว่นชอและพรรคพวกไปพร้อมกับรถและโอเว่นชอนะพี่แกเนี่ยก็ได้บอกว่าถ้ายังเห็นพวกของตำรวจแล้วก็พี่ดอมอยู่บนเส้นขอบฟ้าเนี่ยเขานั้นเนี่ยจะโทรสั่งให้ฆ่ามีอาและลูกทันที และในขณะที่ปล่อยตัวโอเว่นชอออกไปเนี่ยพี่เท็ดเนี่ยแกก็ได้ตัดสัญญาณโทรศัพท์ไร้สายทันทีเพื่อที่จะไม่ให้พวกของโอเว่นชอนะติดต่อไปหาพรรคพวกได้พวกพี่ดอมกับพี่ฮอปนะก็ตามไปไล่ล่ากันอีกครั้งแต่ด้วยที่นี่เนี่ยเป็นเขตฐานทัพโอเว่นชอเขานั้นเนี่ยไม่มีทางเลือกที่จะหนีไปได้และแผนต่อไปของเขานั้นเนี่ยก็คือการนำเครื่องบินลำมหึมาเนี่ยมารับตัวของพวกพี่แกออกจากที่นี่จากเหตุการณ์การไล่ล่าในเขตฐานทัพนาโต้ครั้งนี้นะฮะก็สามารถจัดการกับพรรคพวกของโอเว่นชอลงได้ด้วยการใช้ปืนตะขอเนี่ยยิงเข้าที่แผ่นแฟบตรงปีกของเครื่องบินก่อนจะทำให้เครื่องบินเนี่ยตกลงมาระเบิดจากเหตุการณ์นี้นะทำให้ตัวของโอเว่นชอเนี่ยพลัดตกลงมาจากเครื่องบินในขณะที่ต่อสู้กับพี่ดอมเพื่อแย่งชิปกันจีเซลเธอนั้นเนี่ยตกลงมาจากรถนะฮะในตอนที่ต่อสู้กับพวกของโอเว่นชอตอนนั้นเนี่ยเธอนะได้ช่วยชีวิตของพี่ฮานเอาไว้มันทำให้พี่ฮานเนี่ยเสียใจมากเขานั้นนะตกลงกับตัวเองว่าจะไปใช้ชีวิตอยู่ที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นเพราะมันเนี่ยเป็นพันธสัญญากับคนที่เขารักและในตอนสุดท้ายเนี่ยทุกคนก็ได้รับนิรโทษกรรมและกลับไปใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านของเขาในลอสแอนเจลิสเลตตี้เนี่ยเธอก็กลับมาอยู่กับพี่ดอมส่วนเอเลนานะฮะ <laughs> ตอนแรกนะพี่ดอมนะจะให้เธออยู่ด้วยแต่เธอนั้นเนี่ยจะกลับไปทำงานเป็นตำรวจเหมือนเดิมพี่แกเกือบจะได้เมียสองคนแล้วล่ะ <laughs> รู้สึกว่าอืมกระอักกระอ่วนไงก็ไม่รู้นะและหนังเนี่ยก็จบลงแต่เดี๋ยวนะฮะภาคนี้เนี่ยมี end credit ภาพตัดมาที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นในตอนที่ Mazda อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น และ Mitsubishi Evo เก้า อืม เก้า หรือเปล่านะหรือว่า แปด เนี่ยไม่แน่ใจนะใครรู้นะช่วยคอมเมนต์บอกทีที่ตอนนี้เนี่ยกำลังซิ่งหนีใครบางคนอยู่ซึ่งฉากนี้เนี่ยก็คือ cutscene cutscene หนึ่งที่อยู่ใน Fast ภาคที่สามโตเกียวดริฟต์นั่นเองตอนนี้เนี่ยได้มีใครคนหนึ่งแอบสะกดรอยตามพี่ฮานอยู่และได้จังหวะชนเข้ากับ Mazda อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น ที่พี่ฮานเนี่ยเป็นคนขับจนรถเนี่ยหมุนติ้วๆเป็นลูกข่างก่อนที่เขานั้นเนี่ยจะออกมาจากรถและโทรหาพี่ดอมินิกโทเรโตแล้วพูดว่านายไม่รู้จักฉันแต่เดี๋ยวได้รู้แน่เขานั้นเนี่ยก็คือเด็กกาดชอพี่ของโอเว่นชอที่พี่ดอมแกเนี่ยเพิ่งซิลไปนั่นเองเป็นไงกันบ้างครับกับเนื้อหาที่นำมาสรุปให้ฟังกันในวันนี้ใครที่อยากจะเพิ่มเติมตรงไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์คุยกันใต้คลิปหรือว่า description ได้เลยนะฮะสำหรับใครเนี่ยที่ชอบอยากจะให้ผมมาทำคลิปแบบนี้อีกนะก็สามารถสนับสนุนกันมาได้โดยการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะฮะผมเนี่ยจะชื่นใจมากๆเลยเนาะสำหรับคนที่ดูและทำจนครบถ้วนนะนะโอเคครับผมแล้วสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนเนาะเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับผม see you next time บ๊ายบาย